มาสวัสดีครับผมพบกับน้องโอ๊ตนะครับวันนี้วันหยุดสุดสัปดาห์วันอาทิตย์นะครับก็สิ้นเดือนแล้วนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับใครที่เข้ามาแล้วสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยวันนี้วันหยุดไม่รู้จะไปไหน ร้อนเหลือเกินนะครับว่างๆทานข้าวอยู่หรือว่ากำลังพักผ่อนกันอยู่ก็มาดูได้นะครับใครที่สนใจตัวรถนะครับ ซื้อเองได้แนะนำได้ ฝากสิ่งดีๆแบบนี้ส่งต่อให้คนที่คุณรู้จักได้มีค่าน้ำชานะครับฟังดีๆนะผมบอกเลยว่ามาแล้วนะครับใครตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นไม่รู้แต่ผมรู้สึกว่า ถ้าเป็นสำหรับผมผมว่าผมตื่นเต้นนะ เพราะว่า นานๆมันจะเข้ามาและ จี สามสิบ เนี่ยหน้าเชน แอล ซี ไอ แบบนี้หล่อเนียบแน่นอนนะครับสีดำแบบนี้วัยรุ่นออโต้บานรู้กันดีนะครับสำหรับสาวกบีเมอร์นะครับหรือใครที่กำลังที่จะเข้ามาเป็นอ่า เขาเรียกว่าสัมผัสของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับใครที่สนใจก็เข้ามาได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนี่แล้วก็ฝากกดติดตามข้อจงข้อใจด้วยนะครับเรามีไลฟ์สดตอนนี้เริ่มแล้วทางบ้านดำและบ้านฟ้านะครับใครที่เข้ามาแล้วก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับวันหยุดสุดสัปดาห์ของทุกท่านนั่นเองนะครับ รถสวยๆแบบนี้มาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มาอีกเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะครับแต่ว่าคันนี้น่าสนใจจริงๆสำหรับใครที่อยากจะเป็นสาวกบีเมอร์หรือว่าอยากจะลองสักครั้งหนึ่งนะครับป้ายแดงแรงไปหน่อยมาหาผมเลยเลี้ยวมาเลยนะครับเอายี่สิบพอว่า
มีคอมเมนต์ครับ
ว่าไงครับ
จากพี่นกแต้วแร้ว
ฮะนกแต้วเดี่ยว
นกแต้วแร้ว
อ่านกแต้วเดี่ยวอ่ะสวัสดีครับ
เอชอาร์วี ครับผม
เอช อาร์ วี พี่รอได้เลยพี่รอได้เลยพี่อยากได้เป็นไฮบริดหรือว่าก่อนไฮบริดก่อนไฮก่อนไฮบริดจะเป็น อาร์ สิบแปด เครื่องยนต์พัน พันแปดร้อยซีซีเบนซินล้วนใกล้หมดแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าพี่อยากได้แบบน้องผมพี่ขอไฮบริดเลยได้ไหมครับได้ไหมคะพี่รอได้เลยไฮบริดผมยกขยงมาเยอะ เยอะ สีขาวสีอ่าสีขาวจองแล้วอ่ะสีดำมาสีเทาเดี๋ยวมานะครับมาเยอะแยะมากมายนะครับถ้าเกิดว่าสนใจไอ้หนูแปะบ้านเขียวยัง
แปลละครับ
แปะแล้วพี่มาออเดอร์ผมได้เลยนะครับเป็นร้านรถมือสองที่ออเดอร์ได้นิดหน่อย นะครับไม่ใช่ตามสั่งนะแต่สั่งได้ผมบอกเลยนะครับรักกันจริงนะครับสนใจรออยู่ก็จัดไปนะครับมาเดี๋ยวผมขอเข้าไฮไลท์ผมหน่อย <laughs> เดี๋ยวจะลืม รายละเอียดมันเยอะนะครับตัวนี้เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับเป็นซีรีส์ห้าซีรีส์ห้านั่นเองหรือว่า จี สามสิบ นะครับมาหล่อๆแบบนี้เขาเปิดตัวมามีทั้งหมดในเรื่องของเบนซินล้วน ดีเซลแบบนี้และเบนซิน Plug-in Hybrid ในตอนนี้ที่คุณผู้ชมดูอยู่ตัวนี้นะครับ ซื่อสัตย์ประหยัดอดทนที่สุดแล้วเป็นดีเซลนะครับซีรีส์ห้า ห้าสองศูนย์ ดี เป็น สองจุดศูนย์ M Sport นะครับ M แท้ M Sport แท้นะครับ แยกให้ฟังก่อน มันมี M Sport กับ M Petition Complete Car คนละส่วนนะครับ M นี้ก็คือสมรรถนะเขาเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ ทุกอย่างออกจากโรงงาน แต่ถ้าเป็น M เอ่อ Competition คือจะเป็นอีกตัวหนึ่ง อันนั้นก็เป็น Race Spec นะครับ คนละส่วนกันนะครับ แต่ คนที่เล่นอยู่แล้วเขาทราบกันดี อันนี้คือผมแค่อธิบายให้สำหรับคนที่เขาไม่รู้เนาะ แต่ถ้าคนที่รู้อยู่แล้ว อันนี้ไม่ว่ากัน แต่ถ้าเกิดว่าน้อง แต่ถ้าพี่ชอบแบบสาย M จริงๆ แต่พี่แบบงบเท่านี้ได้ไหม คุณมาถูกทางแล้วนะครับ ผมจะบอกให้คุณมาถูกทางแล้ว เพราะ body เดิมก็เป็นอ่าซีรีส์ห้า แล้วพี่ไป accessory กระหน่ำ summer sale กันเองนะครับ เพราะผมบอกเลยว่าในกลุ่มหรือว่าในบรรดาของแต่งสารพัดประโยชน์เนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ พี่แปลงเป็น M ค่อยๆ ทยอยเปลี่ยนทีละชิ้น ผมบอกเลยว่าหล่อ หล่อแน่นอนนะครับ diffuser ไหมอ่าสเกิร์ตข้างไหม กระจกมองข้างเป็นตัว M ไหมนะครับ กระจังหน้าเปลี่ยนเป็นตัว M ไหมนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้ผมขายรถสวยรถเดิมอยู่นะครับ M จะมีล้อดีไซน์นี้นะครับ แล้วก็มีโลโก้กิมมิคเป็น M Sport นั่นเองนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับดีเซลทำไมถึงอยากเชียร์เพราะว่า ประหยัดจริงๆ และช่วงล่างไม่พูดถึงแล้ว บี เอ็ม ไม่พูดถึงช่วงล่างแล้ว คือมันสุดมาก แต่สุดกว่านี้นะครับ พี่ดูนี่ คันนี้ นะครับ เข้ามาคุยกันก่อนดีกว่า มีให้แล้วกันนะครับ หรือจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผมตั้งอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นนะครับ พี่ฟังดีๆนะหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นแต่พี่ได้ซีรีส์ห้าพี่ได้ตัว M Sport นะครับ ได้ดีเซลซื่อสัตย์ประหยัดอดทนนะครับ ปี สิบแปด แต่ลูกค้าจดใช้งานปี ยี่สิบ ผมแจ้งชัดเจน มีประวัติไปมาชัดเจน รถเชียงใหม่ของแท้นะครับ พี่เอาแพ็กเกจนี้ได้เลย พี่เอาหนึ่งใบเขียวก็ได้นะครับหนึ่งใบเขียว เดี๋ยวผมแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ แล้วผมดูของในเรื่องของประกันซ่อมศูนย์ให้ด้วยนะครับ สบายใจแน่นอนออกร้านกับออกรถที่ร้านผมไปนะ จะเป็นยุโรปญี่ปุ่นไม่เกี่ยวนะครับ ดูแลเหมือนกัน พวกนี้เขา มันไม่ได้ คือต้องทำความเข้าใจกันว่ามันไม่ได้จุกจิกอะไรขนาดนั้น โดยเฉพาะดีเซลนะครับ พี่ได้ซีรีส์กว้าง ซีรีส์กว้างคือมันใหญ่มากนะพี่ดูนี่อ่ะ พี่พี่ว่าผมตัวใหญ่แล้วนะ พี่ดูรถ สบายนะครับ วัยรุ่น Men in Black นะครับ สายดำทำมินคันนี้นะครับ มาสำหรับตัว detail ตัวรถนะครับ อย่างที่แจ้งไปซีรีส์ห้าดีเซลเนาะเป็น M Sport แท้นะครับ น้องตั๊ดลองเปิดตัวรถด้านในได้เลย
อ่ามือเต็มครับ
เอามือเต็มนะครับ มือเต็ม เอามือเต็ม โอเค ขอโทษทีครับ ขอโทษทีครับ อ่ะ พี่ดูภายในนะครับ ภายในนะครับหล่อ เรียบหรู รถยุโรปสีดำผมเชียร์หัวเด็ดตีนขาดหล่อ ไม่แพ้สีขาวผมบอกเลยหล่อ ดุดำดันดุดันดำเออ <laughs> อะไรของกูเนี่ย บอกเลยว่าหล่อแน่นอนนะฮะแล้วก็ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับป้ายแดงทุกท่านทราบอยู่แล้วนะครับล่อไปสามกว่านะครับตอนนี้อยู่นี่แล้วหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเดี๋ยวแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้อยากได้อะไรเพิ่มทักมาดีกว่านะครับผมเน้นจบนะครับดอกเบี้ยพิเศษผมมีให้ว่าไงจ๊ะ
จากบ้านนำครับพี่นกแต้วแล้วก่อนหน้านั้นครับเขาบอกว่าอยากได้ตัวก่อนไฮบริดนะครับ
ครับ ตัวก่อนไฮบริดใช่ไหมได้เลยตอนนี้ผมอุ้ยสีขาวก็เพิ่งขายผมมีสี เทาดำ ผมมีสีเทาดำก็บ้านเขียวมาได้เลยเดี๋ยวผมให้แอดมินส่งให้นะครับ
แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งครับผมคุณแม่บอกเล่าประกันชีวิตครับอยู่ที่ไหนคะ
อ๋อร้านผมอยู่ที่เอเคคาสำนักงานใหญ่บ่อหินที่นี่นะครับคุณพี่ครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับถ้าเกิดว่าคุณพี่สนใจเดินทางมาเยี่ยมชมรถนะครับร้านผมเปิดทุกวันแปดโมงครึ่งจนถึงหกโมงเย็นมีที่ปรึกษาการขายรอบริการทุกท่านไฟแนนซ์ก็รอแล้วเช็คเครดิตได้เลยนะครับพร้อมมารับดอกเบี้ยพิเศษให้ได้เลยนะครับและที่สำคัญถ้าเกิดว่างงมาไม่ถูกนะครับเข้าไปที่อากูแมป อากูแมปแล้วก็พิมพ์ว่า เอ เค คาร์บ่อหินก็ได้นะครับหรือว่าจะบ้านเขียวมาก็ได้บ้านเขียวอยู่ตรงมุมหน้าจอของทุกท่านเลยนะครับตอนนี้ในบ้านดำก็ add มาแล้วก็ขอ location ได้นะครับมาตาม location ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสีดำ Black Sapphire Metallic นี่สีน้ำตาลด้านในสวยๆแบบนี้สี Cognac Exclusive Stitching แล้วก็ตัดด้วยสีดำของ Piping in Contrast นะครับ ก็เอาง่ายๆภาษาบ้านๆคือสีน้ำตาลตัดดำนั่นแหละครับแต่ว่ามันมีกิมมิคพิเศษก็ขออนุญาตเรียกให้เขาจบๆหน่อยนะครับสีนี้ด้านในสีนี้เลยนะครับเพราะว่า ตอนโชว์รูมเนี่ยเขาเลือกได้นะครับตัวนี้นะครับ เห็นเป็นดีเซลอย่างนี้คุณหารู้หรือไม่นะครับแรงม้าล่อไปหนึ่งร้อยเก้าสิบตัว หนึ่งร้อยเก้าสิบในรถเก๋งนะครับ ในรถเก๋งแบบนี้นะครับพี่ดูนะครับรถเก๋งแบบนี้และแรงบิดล่อไปสี่ร้อยนิวตันเมตรนะครับเกียร์ G-Tronic เอ้ยไม่ใช่ G-Tronic อันนั้นของเบนซ์อันนี้เกียร์แปด speed นะครับเกียร์แปด speed ให้นะครับตัวนี้เป็น จี สามสิบ แอล ซี ไอ แล้วนะครับก็บอกได้เลยว่าหล่อแน่นอนนะครับประกันเดี๋ยวมีให้ประกันซ่อมศูนย์ด้วยเดี๋ยวมาคุยกันนะครับเคลือบแก้วให้นะครับอยากได้อะไรเพิ่มเติมบอกได้เลยนะครับอยู่จังหวัดไหนก็ออกรถได้ผมบอกเลยว่า ไม่ได้มีแค่ที่ที่เชียงใหม่แน่นอนนะครับถ้าเป็นตัวนี้นะเขาหากันทั่วประเทศนะครับรุ่นนี้เขาหาให้ควัก <laughs> ถุงอ่าเมดคิดอ่าอันนี้ก็มาจากอ่า บี เอ็ม ดับเบิลยู อยู่แล้วนะครับด้านในก็กว้างๆแบบนี้นะมีเรามีแท่งนี้เอาไว้วางแบบพอเรารถมีปัญหานะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้า ซีรีส์ห้านะ ซีรีส์ห้าดีเซลนะครับ ก็สำหรับสายเขาเรียกนะ สายบิมเมอร์นะฮะ จริงๆ รถมันน่าเล่นเพราะว่าหนึ่งคุณจะเอาไปต่อยอดแบบที่ผมบอกก็ได้ ช่วงนี้วัยรุ่นแถวโซนกรุงเทพเขาชอบ เพราะว่าราคามันจับต้องได้ละนะครับวัยรุ่นชอบนะครับ first jobber แบบที่กรุงเทพเขากำลังต้องการอยู่นะครับ เพราะว่า เอาไปขับโก้ได้แน่นอนนะผมบอกเลยขับโก้เดิมๆก็ยังได้นะ เพราะตัวนี้มันเป็นตัว M แล้วนะครับ หรือจะไปแต่งเป็น M อะไรก็เรื่องของท่านเลยนะครับ กระจกไหมนะครับโช้คเคบิลไหมนะครับล้อคู่บุญคู่บารมี บี บี เอส สักชุดหนึ่งนะฮะแล้วแต่ท่านเลยนะครับ หรือจะขับเดิมๆแบบนี้ก็จบอยู่แล้วนะครับอ่ะตัวนี้ดีเซลนะครับ ซื่อสัตย์ประหยัดอดทน เป็นดีเซล บางท่านไม่มีความรู้เรื่องรถเนาะจะบอกว่าในฝั่งของทั้ง Mercedes หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยเขาทำดีเซลมา เจ้าแรก ๆ อยู่แล้วในรถเก๋งนะครับ ซึ่งอย่างที่ทุกท่านได้ยินเนี่ยนะครับ ตอนนี้คือผมสตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะ แล้วผมก็เปิดฟงเปิดไฟให้ดูเลยทั้งหมดนะครับ ผมบอกเลยว่าเขาทำมาตั้งแต่แรก ๆ และแบรนด์ยุโรปเขาขึ้นชื่อเรื่องความเก็บเสียง แข็งแรงนะครับ อ่ะพี่ดูเนี่ย แน่นแป๊ก ความแข็งแรง ช่วงล่างเทพ ควบคุมเสถียร พวงมาลัยคมๆ เครื่องเสียงเยี่ยม เก็บเสียงห้องโดยสารโหดๆ มันจบอยู่ในนี้แล้วนะครับ ตามราคาก็อย่างที่รู้นั่นแหละครับ ป้ายแดงมันราคาเท่าไหร่นะครับ เฮ้ย ตัวนี้ใช่ในข่าวปะ เอาไม่พูดแล้วกัน ไม่พูดแล้วกัน ไม่พูดแล้วกัน
พี่โอ๊ตครับ
ครับ
จากพี่สตอรี่ขี้เหงาครับ ทักทายครับ สวัสดีครับ มีกระบะ Isuzu D-Max ขายไหมครับ
สวัสดีครับ Isuzu D-Max ผมมีขายนะครับ นี่ผมมีเซอร์ไพรส์นะครับ นอกจากไฮไลท์ซีรีส์ห้าแล้วพี่ดูนี่ X Series ของแท้ มือเดียวเชียงใหม่ สี่ ประตู Highlander ไมล์สองหมื่น อะ spoil แค่นี้พอ แค่นี้พอ แค่นี้พอนะครับ มาดูได้เลย มาก่อนได้ก่อน ผมเพิ่งรับมานะครับ เห็นว่าใจนึงก็ไม่อยากขายแต่ตอนนี้ขายแล้วนะครับ เจ้าของรถรักมาก อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ รักรถมาก รถโคตรสวย ผมบอกแค่นี้แหละ
แล้วก็พี่โอ๊ตครับ จาก
ครับผม
พี่ ทุ่งกุลาเอ่อ
ครับ
บี เอ็ม สวยครับ
ขอบคุณมากครับ บี เอ็ม คันนี้ผมบอกเลยว่าหล่อเหลาเอาการ น่าสนใจนะครับ อ่ะ ดู detail กันต่อนะครับ แผ่นเพจอ่า scuff plate ก็เป็น M นะครับ แล้วก็พวงมาลัยนี่ก็เป็น M เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ผมหมุนล้อ อ่ะ สามก้านในตำนานนะครับ พร้อม M Sport นะครับ ช่วงล่างก็โอเคหล่อคมแน่นแป๊บนะครับ หน้าจงหน้าจออะไรสวยหมดนะครับ เพราะตัวนี้เป็น แอล ซี ไอ หน้าจอใหม่หมดแล้วนะครับ พวงมาลัย คมเสถียรเครื่องเสียงเยี่ยมนะครับ โอ้นึกว่า เอ เจ ดี วี ดี นะฮะ Home Theater อ๋อไม่ใช่เนาะโอ้เก่าไปเนาะตัดหัวล้อเลยอ่ะ อ่าอันนี้เกิดทัน อ่ะมาเปิด bonnet แล้ว ดูกันหน่อยนะครับ ดึงสองครั้งเพื่อเปิดนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ Twin Tower Turbo นะครับ ดีเซล ประหยัดแน่นอน บางคนว่าเอ้ยรถยุโรปมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้ดิ พี่ครับ ขอโทษนะพี่ พี่ลองดีเซลดูก่อนนะครับ แล้วคุณจะรักนะครับ แล้วคุณจะรัก พี่ฟังเสียงเครื่องดิ เนี่ย เงียบไหม รถเดิมนะครับ รถสวย รถเดิม ใครดูรถเป็นอยู่แล้ว เยี่ยมเลยนะครับ ใครที่ดูไม่เป็นเดี๋ยวบอกให้ นะครับ พี่ดูอะ น็อตไม่มีขยับนะครับ เส้นเส้นเดิมหมดนะครับ โช้คอันนี้คือมาติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญพี่จำไว้เลย รถยุโรปนะครับ ยาแนวต้องเป็นแบบนี้ ถ้ามันทำยาแนวเป็นญี่ปุ่นมา นั่นนะมันเดิน ไม่ได้พาดพิงถึงใครนะ แต่พี่จำไว้เลย ความเป็นยุโรปนะครับ โครงสร้างตัวถังทุกอย่างลายเส้นเขามีเอง ถ้าพี่เล่นอยู่แล้ว พี่ดูปุ๊บพี่รู้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยมันมีอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ามันบิดเบี้ยวไปเนี่ยนอกจากเนี้ยคือมันไม่ใช่นะครับ รถยุโรปก็จะมีฝาโครงฝาครอบอะไรพวกนี้สเปเฮระเยอะแยะไปหมดนะครับ แต่มันต้องเดินแบบนี้นะครับ มันต้องเดินแบบนี้นะครับ เนี่ยพวกเนี้ย เดิมหมดนะครับ ยางดันหลบสภาพดีอยู่นะครับ ยางสวยสี่เส้นนะครับ พร้อมหล่อหล่อแน่นอนนะครับ หล่อดีรุ่นนี้ไม่มีแห้ว รุ่นนี้ไม่มีแห้วนะฮะ รุ่นนี้ไม่มีแห้วบอกเลย มาเมื่อกี้ด้านในถ่ายแล้วใช่ไหม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่มาดูเลขไมล์กันนะครับ เดี๋ยวตัดดูฝั่งนู้นเลย พี่ดูด้านในก่อนนะครับ ลูกเล็กเด็กแดงชอบหมดนะครับ เบาะเบิกก็โอเค เห็นไหมไม่ต้องปิดประตูก่อนไหม
น่าจะต้องปิดประตูก่อนนะพี่
อ่ะเดี๋ยวตัดไปอยู่ฝั่งโน้นก็ได้เดี๋ยวมันต้องปิดประตูก่อน เดี๋ยวพามาดูเลขไมล์นะครับ รับประกันเลขไมล์แท้นะครับอ่าโอเค นี่เลขไมล์นะครับ เก้าหมื่น อยู่เลยนะครับ เก้าหมื่น อยู่เลยนะครับ รับประกันไมล์แท้นะครับ ประวัติศูนย์มันมีอยู่แล้วนะครับ มันเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู กับ Mercedes มันไม่ยากนะครับ ดูไม่ยาก ออปชั่น interior ด้านในนะครับ ปรับอุณหภูมิสองฝั่ง อันนี้มีอยู่แล้วโหมดการขับขี่นะครับ Eco Pro Comfort Sport นะครับ ปิด Traction Control อันนี้ก็สาย drift นะฮะ ก็อันนี้ไม่ลงลึกแล้วกัน เดี๋ยวเป็นดราม่าต่อ Auto Hold มีนะครับ เบรกมือไฟฟ้ามีนะครับ แล้วก็กุญแจนี่มันเป็น keyless อยู่แล้วนะครับ ล่าสุดก็ใครเอาไปไหนวะเนี่ย อ่ะมีตรงกลางนี้ด้วยนะครับ จริงๆผมมีสองคันนะ มีสีขาวอีกคันแต่ว่าเพิ่งติดจองเมื่อวาน สีขาวเมื่อวานเนี่ยจะเป็นตัว Highline นะครับ Highline แล้วก็เป็น Plug-in Hybrid นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับผม
ขออนุญาตนะครับ
ครับ
พี่บอกว่าแถมปหนึ่งแล้วก็แพ็กเกจซ่อมศูนย์สองปีเจ็ดหมื่นโล
เห็นไหม
ทั้งสองงานเลยแถม
โอแถมสองอันเลยครับ ขอบคุณมากครับพี่ฟอร์ด ก็อย่างที่บอกนะครับหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษผมมีให้ ถ้าเกิดว่าหนึ่งใบเขียว ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะ ผมก็พูดไปก็ กระดากไป เฮ้ย จริง คือไม่ได้เล่นใหญ่พี่ รถเนี่ย บี เอ็ม เนี่ยพี่ ใครที่แบบว่าพี่อยากได้ฟรีดาวน์ได้ไหม มาเลย มา เครดิตดี ฟรีดาวน์ได้ ออกรถหนึ่งใบเขียวอะพี่ ได้ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series ห้า แบบนี้ พี่ฮิมสั่งให้แถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ แถมรับประกันซ่อมศูนย์ให้สองปีหรือ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับ ใช้ไปอีกยาวๆเลย แล้วผมก่อนก่อนก่อนส่งมอบ ผมเอาเข้าศูนย์ให้ ผม service อะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อ่า นี่ปรับระดับไฟฟ้าได้นะครับ โหมดการขับขี่ก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ อ่า ก็จะขึ้นแล้วเห็นไหม ถ้าเป็นสปอร์ต อ่า เป็นสปอร์ตก็เป็น M ขึ้นมาแล้วเห็นไหม อ่า นี่แบบอะไร อันนี้อะไรไม่ได้กดมั่วแล้ว Comfort อ่า Eco Pro นะครับ ก็ประหยัดน้ำมันนะครับ เห็นแบบนี้นะครับ อย่างที่ทราบเนาะ รถมันค่อนข้างจะประหยัดน้ำมัน เพราะว่าโดยพื้นฐานเครื่องยนต์ดีเซลคือแรงบิดมันสูง มันสูงมากนะครับ ซึ่งหมายความว่ามันไม่ต้องใช้รอบแบบเวอร์วังอลังการ มันไปของมันเองเรื่อยๆ ชิวๆนะครับ และทรงนี้ผมบอกเลยว่าหล่อ ไฟ ambient มีนะครับ ประตูคู่หลังก็จะมีบานม่านกันแดดให้นะครับ ที่วางแก้วสองอันนะครับ ก็หาพาคนรู้ใจไปสักคนหนึ่งแล้วก็ไปดื่มกาแฟ <laughs> ก็นั่นแหละฮะท่านผู้ชมครับ หน้าจงหน้าจออะไรพวกนี้ก็สัมผัสได้หมดแล้วนะครับ เป็นดูแบบ information ทุกอย่างให้ได้นะครับ มันเช็ค vehicle ได้ มีหมดเลยนะครับ นี่ driver profile vehicle status นะครับเอ่อถ้างงอะไรก็เดี๋ยวเปลี่ยนภาษาไทยให้นะครับ ก็เบื้องต้นมันมีอะไรมันแจ้งขึ้นหมดแล้วมันมี notify อยู่แล้วนะครับ notification นะครับ navigator มีนะครับ เชื่อมตรงเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ ผมเคยลองแล้ว เครื่องเสียงก็งี้
สักสามวีไหมครับ
สักสามวิเลยเหรอน้อง
ครับ
อ่ะ วิทยุนะ
ฉันเองต้องเป็นที่เท่าไร บอกได้ไหมต้องทำอย่างไร
โอเคครับ
เดี๋ยวบิน เดี๋ยวบินนะครับ นี่แค่วิทยุนะ ถ้าต่อ Apple CarPlay ต่อบลูทูธนี่อื้อหือฝากไว้ด้วยนะครับ ตื่นเต้นจริงๆนะครับ นานๆลูกพี่เขามา <laughs> ผมบอกเลย เพราะว่าหาสวยๆหายากนะครับ แบบนี้นะครับ มีใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมนะครับ จัดมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนอกจากรถยุโรปแบบนี้แล้วนะครับ อันนี้ต้องแบบว่า back style นะ
มีมาแล้วครับ
ว่า
ขอ Fortuner ปี สิบหก ครับ จากพี่ปิยวัฒน์
ขายยังวะเดี๋ยวนะ พี่สวัสดีครับพี่ปิยวัฒน์ครับ พี่รอผมแป๊บหนึ่งนะ Fortuner ปีสิบหก พี่รอผมสักครู่นะครับ สิบหกจะเป็นหน้าใหม่ อ่า ว่างหนึ่งว่างสอง โอเค ไป เดี๋ยวไปชมกัน
ระหว่างนี้ก็มีอีกคำถามหนึ่งครับผม
ครับว่าไงครับ
<coughs> จากคุณบีมครับ
ครับ
มี Lancer อี เอ็กซ์ ไหมครับ
Lancer อี เอ็กซ์ อ๋อผมไปส่งกับบ้านส่งที่บ้านกับมือเลยหมดแล้วครับ คันนั้นผมไปส่งเองกับมือ อยู่แค่นี้เองหนองจ้อมเองนะครับ ผมเพิ่งขายไปต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีมาเพิ่มยังไงเดี๋ยวผมส่งให้ดูนะครับ ขึ้นลงสบายนะฮะซีรีส์ห้ากว้างๆหล่อๆนะครับ ต่อยอดได้ขับเดิมได้ผู้หลักผู้ใหญ่ขับก็ดีเด็กวัยรุ่นนักศึกษาก็ชอบนะครับ มีเยอะนะ นอกจากซีรีส์ห้านะครับ มีเยอะนะครับ สายยุโรปเลี้ยวมานะครับ คือถ้ามันขายอ่ะ มันก็ขายได้ แต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าให้บริการนะครับ หลังการขายที่แบบแน่น ๆ พี่ลองเปิดใจมาพูดคุยกับผมก่อนนะครับ ผมจะพยายามให้ลูกค้าสบายใจที่สุดนะครับ เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ละเอียดละเอียดอ่อนเกี่ยวกับเรื่องการ service อะไรพวกนี้นะครับ ผมดูให้ได้นะครับ สบายสบายนี่ อันนี้ก็สายดำอีกคนหนึ่งนะครับ น้องคาบิโอเลตนะฮะ เอ เอ็ม จี นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ลดราคามาแสนหนึ่งแล้วเหลือหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นนะครับ เปิดหลังคาได้นะครับ เป็นคูเป้คาบิโอเลตไป